SC Asset แบรนด์อสังหาลักชัวรี่ ชวน ออฟ-กัน หมอริท ยกขบวนโปรโมชั่นมอบความสุข กับ 81 โครงการบ้านหรู คอนโด เปิดแคมเปญ SC Express Station ลดด่วนขบวนสุดคุ้ม ลุ้นรับรถยนต์ไฟฟ้า Mini Cooper SE ปี 2024 ราคากว่า 1,690,000 บาท โดยงานจะจัดขึ้นที่ศูนย์การค้า เอ็มสเฟียร์ เอ็มมาร์เก็ตฮอลล์ ชั้น G ระหว่างวันที่ 19-24 กันยายนนี้
ในอนาคต
ครับผมก็
ยังไงบ้าง
Asset นะครับ งานก็มีตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 24 นะครับ ก็ใครที่กำลังดูอสังหาที่ตัวเองต้องการอยู่ไม่ว่าจะเป็นคอนโดบ้านแถวไหนอะไรเงี้ยผมว่าเขาน่าจะตอบโจทย์ทุกคนนะ เพราะว่ามีเยอะมากๆ หลากหลายโครงการมากๆ แล้วก็
ใช่
ถ้ามาดูที่เนี่ยเอ็มเปียนะครับ เราสามารถมีส่วนลดเยอะมากเลยด้วย เขาบอกว่า hot deal เต็มไปหมด อ่ะ
ใช่ครับ
อย่างเราเป็นผู้ใช้จริงเราเป็นยังไงบ้างก่อนตัดสินใจซื้อบ้านมันจะต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้างสำหรับการ
องค์ประกอบการตัดสินใจซื้อบ้าน เอาจริงๆ อย่างที่พูดขึ้นไปบนเวทีตอนแรกที่ไปดูโครงการบ้านนี้กันไม่รู้ตั้งแต่แรกด้วยซ้ำว่าเป็นของ SCSA แต่ว่าก็รู้สึกว่าเข้าไปโครงการดูส่วนตัวมากๆ แล้วก็คุณภาพทุกอย่าง แล้วก็บริการทุกอย่างดีมากๆ พอซื้อเสร็จแล้วบริการหลังการขายก็ดีมากๆ ทุกอย่างดีไปหมดเลย แล้วเขาก็มีแอปรู้ใจที่เราสามารถเข้าถึงในแอปได้ง่ายทำอะไรเกี่ยวกับบ้านก็สะดวกสบายมากๆอะไรเงี้ยแล้วพอมารู้ยิ่งเป็น SCSA แล้วก็เรื่องความน่าเชื่อถือเนี่ยก็ต้องดีมากๆแน่เลยครับก็เลยตัดสินใจที่จะได้ซื้อบ้าน
จริงๆอะไรที่มันถูกใจสำหรับเรา
กัน
ซื้อบ้านเพราะมันต้องอยู่
เอาจริงๆดีไซน์อันแรกเลยอ่ะกันมองที่ดีไซน์บ้านแล้วกันก็มองที่พอกันเข้าไปข้างในกันชอบอย่างที่บอกไปกันชอบบ้านที่กว้างๆใช่แล้วก็มีแบบว่าspace เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ของ SC ใช่
อืม มันดูโปร่งเนาะไอ้ตรงไอ้ living อ่ะมันดูแบบโปร่งมากๆเลยครับอืม
ใช่ครับของที่นี่ก็เลยตอบโจทย์ครับ
accessory เรามันต้องมีห้องมา
มีครับมีอยู่แล้ว
ก็คือห้องใหญ่กว่าห้องนอนหรือว่ายังไง
<chuckles> เออประมาณเท่าๆกันนะครับ
ห้อง
เห็นว่า
หมายถึงห้องเก็บเสื้อผ้า
ห้องนอนจริงๆไม่ได้ใหญ่มากเล็กแต่ว่ามันแบบมีซอยเป็นห้องนู้นห้องนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่
เดี๋ยวว่าจะมีทุบเพื่อตอบแบบปรับเปลี่ยนนิดหน่อยด้วยใช่ไหม
ใช่ปรับเปลี่ยนนิดหน่อยใช่ครับ
แล้วอย่างพี่ออฟถ้าบ้านในฝันของเราอยากได้แบบไหน ที่เราคิดไว้แล้วเออโตขึ้นไป
แบบโล่งๆโปร่งๆครับแล้วคือเราแบบไม่ชอบแบบบ้านที่บิวเยอะๆเราอยากได้บ้านที่แบบว่าเราอยากได้อะไรเราค่อยใส่คืออย่างน้อยบ้านโล่งๆเราไปอยู่ก่อนอยู่ให้รู้ว่า
อ่า
ชีวิตประจำวันจริงๆแล้วอะเราใช้ชีวิตแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ค่อยๆแบบค่อยๆเติมค่อยๆเติมไม่ใช่ยูแบบซื้อ maximum ไปเลยแล้วพอไปได้ไปอยู่แล้วอันนี้ไม่ได้ใช้ว่ะอันนี้ไม่ได้ใช้เปลืองเงินครับ
ก็คืออยากจะดีไซน์เองมากกว่า
ใช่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 ครับ
แต่หลายคนมองว่าเราสองคนถ้าต้องซื้อบ้านหรือมีบ้านก็ต้องมีห้องใส่ accessory เสื้อผ้า
ที่มันใหญ่
หนึ่ง หนึ่งห้องไปใหญ่ มันเป็นจริงไหม
อืม
อืม
ก็ต้องมีไว้เก็บของใช่ก็ที่จริงเอาจริงๆมันเหมือนห้องเก็บของแหละเพราะเราก็เป็นเสื้อผ้าที่เราใส่ออกมาใช้ชีวิตประจำวันอะไรเงี้ยครับแล้วก็ต้องมีอยู่ใช่ก็มีให้มีหลายตู้หน่อยเพราะเดี๋ยวกลัวเก็บไม่ได้
เออเออจริงๆมันมีสละเรือไปทิ้งมาก่อนที่จะย้ายเข้าไปอยู่บ้านตอนนั้นนะสำหรับกันนะ
โหก็ต้องมีทิ้งบ้างแหละเนาะ
ก็อาจจะต้องมีแบบขายบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องมีบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่ามันยังอีกสักพักเลยครับกว่าจะได้เข้าไปอยู่
อืม
เออแล้วอย่างของพี่ออฟอะถ้าจะต้องมีบ้านจริงๆอ่ะ
ครับ
การเสื้อผ้ามันต้องดีไซน์ห้องเก็บเสื้อผ้ายังไงบ้าง
คือก็เอาจริงๆสัก100ตารางเมตรน่าจะพอครับ
โอ้โห
เพราะรู้สึกว่า
แล้วนอนกี่ตารางเมตร
นอนประมาณ50ก็พอนิดเดียวพอไม่ต้องเยอะมากนะให้เสื้อผ้าอยู่สบายๆดีกว่าเนาะมันก็เหมือนแบบเป็นชุดที่ทำให้เราออกมาทำงานอะไรเงี้ยมันก็เหมือนมันเหมือนชุดทำงานอะสมมุติว่าคุณครูมีชุดเนาะพยาบาลหมอมีชุดมันก็คือชุดทำงานเราเหมือนกันครับเราก็เลยรู้สึกว่าถ้าเรามีเยอะมีอะไรอย่างเงี้ยก็อันไหนที่เก็บได้เก็บครับอันไหนที่รู้สึกว่าไม่ได้ใส่แล้วแน่นอนก็ฝากคนอื่นไว้ดีกว่าอะไรเงี้ย
จริงๆเราสองคนเป็นคนห่วงสมบัตินะ
โหห่วงนะกัน
ห่วงห่วงมากๆ
เอาจริงๆขนาดแบบกระเป๋าทุกใบกันดูแลดีมากใช่
อ่ะ
คือเราเป็นคนใช้รักษาของทั้งคู่ครับมันก็เลยแบบ
ใช่
แล้วของเราก็เยอะด้วย
ใช้แล้วของเราก็เยอะด้วยแล้วเวลาเราเก็บอะไรอย่างเงี้ยเราก็เก็บดีอ่ะพอเราจะเอาไปปล่อยมันก็รู้สึกว่าโหอันนี้ก็หายากแล้วกว่าจะได้มามันก็ยากแล้วเรารักษาดีอีกแล้วเราจะหาได้อีกไหมวะถ้าสมมุติว่าเราปล่อยไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะเพราะของพี่ออฟก็คือมีตำนานกางเกงราคาเป็นแสนเกงยีน อ๋อนี่
อ้าวมีอ้าวแล้วคนเนี้ย
ไปมาเหรอไม่อยากใส่หัวจ้า
โอ้สี่ตัวเลยเหรอ
สี่ตัว ตัวเท่าไหร่
กี่ตัวมากกว่า4ตัวแล้วตอนเนี้ย
ไม่มี
กายนี่สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่า ใครอ่ะ
<laughs> เออมันซื้อมานานแล้ว
กี่ตัวแล้วตอนเนี้ย5
อันนี้นับไม่ถ้วนละ
สี่สี่
4ตัว
สี่ตัว
นั่นแหละ ใช่ผมยังแค่ตัวเดียวนะ
อ๋อมีตัวเดียวอ่ะตัวนั้นที่ออกรายการตัวเดียวแต่ของนี้ก็คือรวมหลายตัวก็
ใช่ใช่ครับของ
มีแค่สี่ตัวเอง
4ตัวก็
1 ล้าน
1M ประมาณนั้นประมาณนั้น
แล้วอย่างนี้เรา ต้องดูแลมันดีไหม
เออสำหรับห้องอะมันต้องยังไง
เอาจริงๆตอนเนี้ยก็คือวางไว้ทั่วไปเลยครับใช่วางไว้แบบ
อ่า
ห้องดู
ปกติอะไรอย่างเงี้ยใช่
บ้านอยู่
จริงๆมันต้องออกแบบดีไซน์ให้เหมาะกับอ c เซสซอรี่เรามาเพราะด้วยแต่ละอย่างมันมีมูลค่า
อืม
ก็แล้วแต่วันเลยครับแบบว่าที่แบบจะเลือกออกมาก็แล้วแต่ feel ว่าวันนี้อยากจะแบบ feel ไหนอะไรอย่างเงี้ยใช่
แต่สำหรับออฟนะสมมติว่าออฟออกแบบการแบบใส่นะเสื้อผ้าออฟจะไม่ค่อยอยากให้พับเพราะเวลาพับอะเวลาดูอะ
มันเป็นรอย
มันลำบากครับมันหาแบบเอ้ยอันนี้หาอยู่ไหนวะกางเกงอีกเหมือนกันกางเกงก็ชอบแขวนเพราะว่าถ้ากางเกงแขวนมันหยิบ แบบมันง่ายกว่าถ้ามันกางเกงมันพับเนี้ย ล้มอีกอะไรอีกอย่างเงี้ยครับ
ตอนนี้ในห้องกันเหมือนแบบตลาดนัดมือสองอะ
อืม
คือ ก็คือถ้าพี่สรุป
คือมันทับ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 กันไปเลยใช่
ก็คือสรุปของกันก็คือกองของพี่ออฟจะแขวน
ใช่กองของกันกองไว้
ของยูจะกองใช่ป่ะสมมติถ้าเป็นบ้านใหม่อ่ะ
อืม อ๋อถ้าบ้านใหม่อาจจะไม่กองแต่ว่าตอนนี้กองอยู่บ้านเก่า
เออ
ด้วยความที่วันนี้มาคู่กันถ้ากันขึ้นบ้านใหม่เราอยากจะบอก ปีว่าอยากได้อะไรขึ้นบ้านใหม่ บอกแจ้งพี่ทราบเลย
ไม่ก็ไม่บอกแล้วแล้วแต่เขาจะให้ดีกว่าเดี๋ยว
มันต้องชี้
อืม
ไปบอกแล้วมันเหมือนไปบังคับเขาเกินไปเรารู้สึกว่าเออเดี๋ยวให้เขาแบบหาให้ดีกว่าว่าเอ้ยอันไหนแบบเหมาะดีที่จะเข้าไปอยู่บ้านใหม่
ได้แล้วตอนนี้อำนาจอยู่ที่เรา
ผมว่าอันดับแรกเลยผมให้เป็นคำแนะนำก่อนแล้วกันครับว่า
ทำไมแนะนำอะไร
ควร
อยากจะได้มาก
เออ <laughs> แบบว่าเออเป็นคำแนะนำว่าเอ้ยอันนี้ควรเป็นแบบนี้มุมนี้แบบนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับดีกว่าดีกว่าอืม
เพราะอย่างตอนเจมีไนน์เขาก็มาเขาบอกว่าขาดนู่นขาดนี่ขาดโซฟาก็เลยฝากโค้ชไปการเมียจะขาดไหมว่าถ้าปรับปีเสื้อนี้มาก็โอเคเราจะได้ประหยัดตรงนั้นไป
ที่จริงบ้านกัน
อู้สบู่ล้างมือเหรอ
ขาดหลายอย่าง ซื้อเองได้
<laughs> อะไรดีอะสมมุติถ้าผมอยากจะซื้อให้เหรอ
ใช่ครับ
จะซื้อให้ต้องให้กันอ่ะเขาจะต้องรู้ว่าเขาอย่างนี้
ผ้าปูเตียง โอ้ยเศร้าเลยเศร้าหนักเศร้าหนักเศร้าหนักเลยชิบเป่งแล้วเอาไงดีวะ
Luxury นะ
เออ อยากได้เป็นอะไรอยากได้เป็นเหมือนแบบว่าของที่ใช้ในบ้านหรือว่าใส่ของที่ใส่ออกไปข้างนอก
พี่การอยากได้อะไร
ของที่ใช้ในบ้าน
ของที่ใช้ในบ้าน
แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวรอออกแบบเสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยบอกว่าอยากได้ใช่อะไรค่ะ
ว่าอะไรขาด จะได้แจ้งให้แต่ละคนทราบ
เออ อ่า
ใช่ว่าอะไรคะ
ว่าอะไรขาดบ้าง
ดีกว่า เนี่ยผมมีสิทธิ์นะผมมีสิทธิ์ผมตอนนี้ผมมีความรู้สึกว่าผมอยากเปิดเว็บหนึ่งที่แบบว่าเอาของที่ตัวเองอยากได้ทุกอย่างเอาไปใส่ในเว็บนั้น
อ่า
แล้วให้ทุกคนอ่ะ บริจาคเข้าเว็บนั้นไป ให้ไปปิดคนละอย่างคนละอย่างคนละอย่างเงี้ยน่าทำไหม
เออ
ยังไม่เคยมีใครทำนะแล้วถ้าทำอ่ะเหมือนโจรไหม
เหมือน
เออไม่ทำแล้วครับ
อ่ะให้คุณกันผู้ใช้จริงฝากและคุณออฟฝากบ้านในฝันของไป
ครับก็ฝากแล้วกันนะครับสำหรับ SC Asset นะครับสำหรับใครที่มองหาบ้านหรือว่าคอนโดนะครับเขามีโครงการต่างๆมากมายนะครับที่แบบว่าตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์นะครับก็อยากให้ทุกคนมานะครับที่ M Sphere นะครับชั้นล่างเลยเนาะเขามี
ใช่ครับ
6 วันนะครับก็มาดูกันได้เลยครับ
อืม ครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับก็ใครที่กำลังมองหานะครับบ้านใหม่คอนโดใหม่อะไรเงี้ยก็ฝากด้วยงานนี้ครับ SCAsset ครับผมที่นี่ก็มีดีลเยอะแยะมากมายครับอยากรู้ก็มาดูเอาเองครับผม